ท่านเคยเห็นลายหินแบบนี้ที่ร้านต้นไม้ไหมครับ แล้วท่านไปซื้อมาถูกไหมครับ นี่ครับ อันเนี้ยซื้อมานะครับ แต่สำหรับนะครับสำหรับบางท่านที่อยากจะขึ้นเองนะครับ อยากจะขึ้นเองปั้นเองทำแม่พิมพ์เอง และหล่อเองโดยฝีมือของตัวท่านเองนะครับ วันนี้นะครับผมมีวิธีการทำง่ายๆนะครับเนี่ยให้ได้ลายประมาณเนี้ยด้วยดินน้ำมันนะครับ เราจะใช้ดินน้ำมันทำง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ไปทำแม่พิมพ์แล้วก็หล่อเองเลยนะครับ ไปติดตั้งตกแต่งของตัวเราบ้านเราเองนะครับ นี่สำหรับคนที่ชอบที่จะขึ้นเองนะ ไม่อยากไปซื้อนะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมที่คลิปที่ผมกำลังจะทำต่อไปนี้นะครับ การขึ้นแบบด้วยลายหินง่าย ๆนะครับ การขึ้นแบบลายหินง่าย ๆนะครับสำหรับท่านที่ชอบนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ กดไลค์กด